ใช้ไหมสีดำในการเย็บตานะคะ ร้อยเข้ากับเข็ม ความยาวประมาณสัก 30 เซนค่ะ ไม่ต้องมัดปมที่ปลายนะคะ แทงจากช่องด้านบนของหัว ลงมาที่กึ่งกลางระหว่างตาทั้งสองข้าง ระหว่างตาทั้งสองข้างจะมี 6 หลักนะคะ ให้เราแบ่งครึ่งก็แทงกึ่งกลาง เสร็จแล้วดึงลงมา เหลือปลายไหมด้านบนไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้มัดซ่อนทีหลัง ทีนี้เราจะเย็บขีดของจมูกก่อน ขีดของจมูกที่เป็นเส้นตรงลงมานะคะ เลือกหลักที่ให้เราได้เส้นตรง แล้วแทงออกไปที่ 1 หลักข้างตานะคะ ไอ้นี้ช่องใส่ตา ให้เราแทงออกที่ 1 หลักที่อยู่ข้างตานะคะ ถ้าจุดที่เราแทงเนี่ยมันไม่ได้เส้นตรงของขีดจมูกเนาะ ให้เราดึงไหมออกค่ะ เอานิ้วจับไหมด้านบนไว้แล้วก็เอาเข็มนะคะ ดึงไหมออก ร้อยใหม่ พยายามเลือกจุดแทงที่มันทำให้ได้เส้นตรง ถ้ามันไม่ได้เราก็ถอดแล้วก็เอามาแทงใหม่นะคะ ลองดูว่าจุดนี้ตรงไหม แทงออกที่ 1 หลักข้างตานะคะ เอานิ้วจับไหมด้านบนไว้ก่อน ถ้ามันมีใยออกมาเราก็ดึงออกเลยค่ะ ได้เส้นตรงแล้วนะคะ มันอาจจะไม่ตรงเป๊ะๆนะ แต่ว่าก็โอเค 99.9 นะคะ อ้าว มาที่ข้างตา เก๋ใช้เป็นตาลูกปัดนะคะ ตาลูกปัดขนาด 5 มิล ถ้าใครมีตากระดุมก็ใช้ตากระดุมแทนได้ หรือว่าเป็นตาก้านเสียบก็ได้ค่ะ อันนี้เก๋ใช้ของที่มีอยู่เนาะ มันเป็นตาลูกปัดขนาด 5 มิล ก็ร้อยใส่เข้าไปค่ะ จากนั้นจะแทงเข้าที่ช่องสายตาค่ะ แล้วแทงไปออกที่ ด้านข้างของตา อีกข้างหนึ่งนะคะ ห่างออกมาจากช่องหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ด้านบนอย่าลืมจับไว้นะ ดึงให้ตึงเลยให้แน่นเลย ให้มันบุ๋มเข้าไปใน ชิ้นงานเราเลยก็ได้ค่ะ แน่นดี จากนั้น ร้อยตาอีกข้างหนึ่งเข้าไปค่ะ แล้วเราก็ร้อยเข้าไปในช่อง ของตานะคะ ไปออกที่ ด้านข้างของเส้นจมูกค่ะ แทงออกไปที่ด้านข้างของเส้นจมูกหนึ่งหลักนะคะ แล้วดึงค่ะ สังเกตเนาะ พอเราเย็บแบบนี้เราจะได้ขนตาด้านข้างออกมานิดนึง ส่วนด้านในนี้มันก็จะ ปิดสนิทนะคะ ดึงตึงๆ ให้มันบุ๋มเข้าไปเลยก็ได้ ให้มันมีความบุ๋มนิดนึงก็ดีนะคะ ก็น่ารัก เสร็จแล้วเราจะทำขีดบนของจมูกค่ะ ขีดขวางนะคะ เราก็จะสอยค่อม2หลัก ระหว่างขีดตรงกลาง แทงออกที่หลักเดิมนะคะ ใช้ปลายเข็ม ขยับแต่งนิดนึงนะคะ จะเย็บติด2ครั้งค่ะ สอยค่อม2ครั้ง ครั้งที่2นี้เราแทงออกไปที่หัวค่ะ แทงออกรูเดิมเลย รูเดิมที่เราสอยเส้นสีดำเข้าไปนะคะ แทงออกรูเดิมเลย ทีนี้ใช้ปลายเข็มแต่งนิดนึง ดึงแน่นๆนะคะ แล้วก็ มัดค่ะ มัดปลายไหม สีดำนะ มัดให้เป็นปม ทำสัก 2-3 ครั้ง มัดแน่นๆเลยนะคะ เอาให้แน่นเลย แล้วก็ ตัดส่วนเกินออกให้เหลือประมาณสัก ครึ่งเซนหรือว่า1เซนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราเอาเข็มโครเชต์ที่เราถักนะคะ แทงเข้าไป ที่หลักไหนก็ได้ ช่วยเขาหน่อยค่ะ ช่วยควักปมเข้าไปซ่อนในหัว นี่นะคะ ควักเขาเข้าไปซ่อนในหัวหน่อย แล้วค่อยๆเอาเข็มออกมานะคะ ระวังใยติดออกมาด้วย ดันปมแล้วก็ ปลายไหมเข้าไปไว้ในหัวนะคะ โอเคแล้ว